นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา
เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวยมาอยู่ด้วยกัน เช่นเดิมเช่นเคยกับแนวทางครับแนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่ง ต้องก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยกับ แนวทาง หวยฮานอยเมื่อวานครับ หลุดสามวันมันเดือนหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันมาสายไหนบ้างล่ะแต่ว่าที่ไม่เข้าเลยคือสามมือครับเต็มๆขอโทษขออภัยกับการที่เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หมู่บ้านนี้เนาะแย่มากครับโอเคหลุดครับผมยอมรับความเป็นจริงขอต้องขอโทษขออภัยกับ สายลูดสายเจาะสายฮานอยสายลาวขอโทษขออภัยครับ หลุด สำหรับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการกดไลค์ทุกการเข้ามาดูด้วย เมื่อวานนี้เนาะหวยฮานอยออก เก้าเก้าสองเขามีเก้าสาม ปกติออกหนึ่งสี่เจ็ดหกสี่โอเคถ้าสี่มานี่จะไม่เจอกันเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้จับสี่ไว้เลย วี ไอ พี ออกสองสี่ศูนย์สองล่างออกศูนย์ห้า แล้วมีศูนย์สาม ไปออกขามไปหมดเลยค่ะถ้าศูนย์สี่เราก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า เลขไม่ได้จับสี่ไว้เนาะ โอเคครับหลุดครับหลุดหลุดหลุด มาครับวันนี้ เอามา วันนี้ฮานอยวันเสาร์ มาสาแน่เนื่องจากเราได้ เลี้ยงเพลพระทำบุญเลี้ยงเพลพระ ทำบุญบ้านเลี้ยงเพลพระเนาะที่ว่าท่านผู้ชม ได้ ทำได้ทำบุญเลี้ยงแมวมั่นแล้วเขาก็เอาไปทำบุญเหมือนกันต่อบุญไปอีกครับ แล้วก็ทำบุญบ้านเลี้ยงเพลพระปีหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็ เราก็จะเฮงๆรวยๆไปด้วยกัน มาวันนี้สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่ห้าครับรูดห้าวิ่งห้า มันได้ห้าเนาะ ขันน้ำมนต์ก็เป็นห้าคำนวณก็ได้ห้า มาบ่มาบ่ บ่มาก็บ่ได้แล้วเด้อต้องมาล่ะ รูดห้าวิ่งห้าตัวเน้นครับตัวแดง ห้าหนึ่ง ห้าแปด เน้นสองตัว ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าจับคู่ครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ทวนอีกครั้ง ห้าหนึ่งห้าแปด ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ลูดห้าวิ่งห้าฟันธงไปที่ห้า สายลูดเนาะ สายวิ่ง เมื่อวานนี้มันไม่มาให้เราเลยเนาะตัวแดงมันไปเขาวีพีพุ่นครับตัวแดงห้าแปดสาม โอ้ยเหนื่อยใจ ไปต่อครับ ตัวเด่นครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง แปดครับ ห้ากับแปด แปดจับคู่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ดครับ ทวนอีกครั้ง ตัวเด่น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด มาบ่ มื้อนี้มาบ่รอลุ้นติดตามกันไปครับ รอลุ้นรับชมกับแนวทางเลือก อีกทางช่องทางหนึ่ง เราต้องสู้ต่อ หรือจะพัก หรือว่าจะดูไปก่อน แล้วก็ตามใจเลยเด้อ ไปต่อครับผม ตกกัน ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด เอาใหม่ครับ ตัวกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดครับ โอเค สิบตัวเจาะ สายลูด ก็ฟันธงวัดดวงวัดใจ วัดกันไปครับ พรุ่งนี้วันพระ ไปต่อกันเลยครับ จับสามตัว หนึ่งห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง สามห้าแปด ศูนย์ห้าแปด โอเค สามตัว จับตัว สามตัว โอเคครับ จับสามตัวไปครบ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยครับ อย่าลืมสู้กันต่อ หรือว่าจะหยุดดูก่อน เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับผมนะ เราก็มาลงให้เพียงแนวทางเลือก สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม